ครับวันนี้จะมาแนะนำไฟล์สำหรับอัปเดตของมือถือ Oppo F วัน Plus กันนะครับ ตัวมือถือที่มี ไฟล์อัปเดตที่ปล่อยออกมานะสำหรับมือถือรุ่นเก่านะครับ จะมีของ เอฟ วัน เอส แล้วก็ F วัน Plus นะ ส่วน เอฟ วัน เอส เนี่ยผมได้ทำคลิปไปแล้วนะครับ แต่ว่าตัว F วัน Plus เนี่ยก็มีท่านที่ถามมานะครับ ว่ามีไฟล์ของ F วัน Plus ไหม เพราะว่าตัวที่เขาปล่อยออกมามี สอง ตัวนะครับ คือ เอฟ วัน เอส กับ F วัน Plus ตัวนี้เป็นไฟล์ของ F วัน Plus นะครับ ดูหมายเลขตัวนี้นะครับนี่ เอ็กซ์ เก้า ศูนย์ ศูนย์ เก้า อี เอ็กซ์ เนี่ย ตัวนี้เป็นเป็นรหัสของมือถือ Oppo F วัน Plus นะครับ ทีนี้วิธีการอัปเดตเราทำยังไงนะครับ คือโหลดไฟล์ตัวนี้นะครับ แนะนำให้โหลดผ่านคอมนะ โหลดเสร็จเรียบร้อยนะครับ ให้นำใส่ memory นะครับ จากนั้นเอาใส่ที่มือถือนะครับ อ่า หรือวิธีการนะครับ ถ้าไม่เข้าใจดูจากคลิปที่ผมเคยทำนะครับของ F วัน Plus เอ่อ เอฟ วัน เอส ตัวนี้นะครับนี่คลิปนี้เลยนะครับ อัปเดต เอฟ วัน เอส นะครับเนี่ยให้ให้ใช้แอปธนาคารได้เนี่ยครับตัวนี้ อ่าเดี๋ยวผมจะวางลิงก์ของคลิปนี้ไว้นะครับ ทีนี้ สอง ตัวนี้เมื่ออัปเดตแล้วมันดียังไงนี่คุณสมบัติของมันนะครับเขาบอกว่าเมื่ออัปเดตเรียบร้อยแล้วนะครับ อ่าปกติเนี่ยช่องหนึ่งมันจะใช้ สี่จี ได้ กับ สามจี นะครับ ช่องที่ สอง จะใช้ได้ สองจี อย่างเดียว แต่พอเราอัพแล้วเนี่ยช่องที่ สอง มันจะสามารถใช้ สามจี ได้นะครับ แล้วก็คุณสมบัติเกี่ยวกับพวกกล้องนะครับจะดีขึ้นนะ ที่แน่ๆก็คือหลังจากอัปเดตแล้วท่านจะสามารถใช้แอปธนาคารได้อะพูดง่ายๆเพราะว่าแอปธนาคารในปัจจุบันต้อง Android หก ขึ้นไปนะครับ อ่า อันนี้ให้ท่านดูตัวนี้เป็นตัวอย่างนะครับสำหรับใครใครที่จะอัพ จากอ่า Android ห้า เป็น Android หก ของ F วัน Plus เนาะดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ เพราะว่าผมไม่มีเครื่องเนาะแต่ผมเอาไฟล์ไฟล์จากเว็บที่เขาเอามาแจกให้อัปเดตเนี่ยมามาแบ่งปันกันนะครับเนี่ยก็โหลดมาแล้วนำใส่ memory นะครับ บางท่านถามว่าเราโหลดในมือถือเลยได้ไหม ถ้าโหลดในมือถือนะครับ บางทีเนี่ย ท่านวางไม่ดูไม่ถูกตำแหน่งนะครับ มันอาจจะไม่แจ้งอัปเดตนะครับ คือถ้าเราโหลดเสร็จเนี่ยเราไปแตะที่ไฟล์ปุ๊บมันจะเด้งอัปเดตขึ้นมาเลยนะครับ มันจะเด้งอัปเดตขึ้นมาเลย เราไปแตะปุ๊บอัปเดตมันจะ restart แล้วก็อัปเดตให้เลย นะครับ อันนี้ก็คือลักษณะไฟล์นะครับ ก็สามารถโหลดได้นะครับ เดี๋ยวผมจะวางลิงก์ตัวนี้ไว้ใต้คลิปนี้นะครับ แล้วก็ถ้าจะอัปเกรดถ้าไม่เข้าใจนะครับ ก็ให้ดูคลิปนี้เป็นตัวอย่างนะครับ ดูคลิปของ เอฟ วัน เอส เนี่ยนะ โอเคนะครับ ก็เอาไว้แค่นี้นะครับ ส่วนท่านไหนที่ติดปัญหาตรงไหนก็ฝากคอมเมนต์ไว้นะนะครับ เดี๋ยวผมจะมาตอบคอมเมนต์ให้นะครับสำหรับการอัปเดตเนาะนะครับ โอเคครับ เอาไว้แค่นี้ครับ ขอบคุณครับ